เครื่องพิมพ์หมึกหมด นะครับ เครื่องพิมพ์หมึกหมด เช็คได้จากตัว คอมพิวเตอร์ driver นะครับเขามีการแจ้งเตือนว่าตอนนี้หมึกพิมพ์เขาหมดแล้วนะครับ แล้วก็หน้าแอปพลิเคชัน Epson Smart Panel ครับ ก็มีการแสดงแถบสถานะของน้ำหมึกเช่นเดียวกันครับ เห็นไหมครับว่า หมึกดำหมดแล้ว หมึกสีเหลือง หมึกสีฟ้า แล้วก็หมึกสีชมพูก็หมดแล้วเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเติมหมึกในเครื่องพิมพ์รุ่นที่กำลังแจ้งเตือนว่าหมึกหมดให้เต็มครับผม ก็ตัวสินค้านะครับ ผมก็เติมหมึกสี Color นะครับ จนเต็มทุกแท้งแล้วนะครับ แล้วก็สีดำกำลังเติมต่อให้เต็มนะครับ โอเค เติมหมึก ทุกสีนะครับ ใกล้เต็มแล้วนะครับ โอเค สีดำเต็มแล้วครับ ปิดฝาจุกลงมาครับ เอ๊ะแต่ทำไมเราเติมหมึกครบทุกสีแล้วทำไม ใน driver ยังแจ้งเตือนว่าหมึกหมดอยู่อะครับทำยังไงดีให้หมึกมันกลับมา reset เต็มตามค่าจริงของตัวแทงหมึกครับ วิธีการง่ายๆครับ เข้ามานี่นะครับ เข้ามาที่หัวข้อ การบำรุงรักษาครับ เดี๋ยวซูมไปหน่อยก็ได้ครับ เลือกหัวข้อการบำรุงรักษาครับ กดโอเคครับ จากนั้นเลื่อนไปหาหัวข้อที่เขียนว่า เติมหมึกครับผม เลือกหัวข้อเติมหมึกครับ กดโอเคครับ จากนั้นกดโอเคทำต่อครับ โอเคอีกครั้งครับ ดูคำอธิบายก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็เราเติมหมึกในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด เสร็จสิ้นได้เลยครับ จากนั้นเขาก็จะมีหมึกทั้งหมด4สีนะครับ ให้ทำการกด รีเซ็ตปริมาณน้ำหมึกนะครับ จากตัวแท้งหมึกให้เต็มเลยครับ ก็กดสีดำครับผม กดสี เหลือง กดสีชมพูโอเคครับ กดสีฟ้าครับ จากนั้นกดถัดไปได้เลยครับ ก็กดปุ่มสามเหลี่ยมครับ ทีนี้เขาก็จะมีแจ้งเตือนว่าเติมหมึกในแท้งเนี่ยถึงขีดบนสุดหรือยังนะครับ ก็ตัวอย่างในแท้งหมึกผมก็เติมถึงขีดบนสุดทุกตัวแล้วนะครับ โอเค จากนั้นก็ กดโอเคได้เลยครับ แล้วก็กดโอเคอีกครั้งครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัว แอปพลิเคชัน Epson Smart Panel ก่อนครับ หมึกกลับมาเต็มแล้วครับ ปริมาณน้ำหมึกเต็มแล้วครับ หน้าคอมพิวเตอร์ PC ครับ ปริมาณน้ำหมึกเขาก็จะเด้งกลับมาเต็มทุกสีเช่นเดียวกันครับ โดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรกับตัวเครื่องเลยนะครับ เพราะว่าตัว Driver กับตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเขาจะ detect กับตัววัดปริมาณน้ำหมึกในตัวเครื่องพิมพ์ครับ ก็ใครที่เติมหมึกกับเครื่องพิมพ์แล้วนะครับ อย่าลืมกดฟังก์ชันการเติมหมึกให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่ว่าครั้งถัดไปที่ Driver หรือว่าตัวแอปพลิเคชันแจ้งเตือนหมึกหมด เราจะได้รีบไปซื้อหมึกมาเติมแล้วปริมาณน้ำหมึกในแท้งเนี่ยกับตัวเครื่องและก็ตัวแอปพลิเคชันเขาจะได้ตรงกันนะครับ สำหรับ เครื่องพิมพ์ Epson รุ่นที่มีหน้าจอ LCD จะใช้คำสั่งตัวนี้หมดเลยนะครับ ทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กหรือว่ารุ่นใหญ่ครับ ก็ใครที่มองว่าคลิปวิดีโอตัวนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดทำคลิปวิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ